คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่านอกจากรสมือของพ่อครัวแม่ครัวที่เราเนี่ยติดอกติดใจกันนักหนาแล้วเนี่ยมันมีเบื้องหลังความอร่อยอะไรอีกบ้างที่ทำให้อาหารแต่ละจานเนี่ยอร่อยแตกต่างกันไม่เหมือนกัน อาหารบางอย่างแบบเดียวกันแต่รสชาติกลับหลากหลายนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูอุปกรณ์ทำครัวที่มีอยู่ในทุกเตาและต้องมีทุกบ้านแน่นอน ขอเตี๋ยวคั่วไก่จานจ้า ไฟต้องแรงผัดต้องเร็วเป็นเคล็ดลับสำคัญของเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะใส่ส่วนผสมหลักคือเส้นใหญ่เนื้อไก่และไข่ผัดรวมกันไม่ถึงนาทีเพื่อคงรสหวานและเส้นแห้งเหนียวนุ่ม แม้ขั้นตอนดูรวดเร็วแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะต้องอาศัยความชำนาญของผู้ปรุงและที่ขาดไม่ได้คือกระทะเหล็กที่ป้าอุสาผู้สืบทอดสูตรก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ตระกูลแซ่ผู้เลือกใช้มากว่า 40 ปีเหตุผลสำคัญเพราะกระทะเหล็กนำความร้อนได้ดีค่ะบวกกับทักษะสะบัดกระทะให้เส้นสัมผัสความร้อนสม่ำเสมอต้องการให้ร้อนมากร้อนน้อยก็เพียงยกกระทะขึ้นไม่ต้องลดระดับความแรงของไฟเสน่ห์ที่ได้คือกลิ่นหอมไหม้อ่อนๆชูรสเป็นเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
แล้วผัดไปผัดมาเราจะรู้เทคนิคเลย เราจะรู้การดัดแปลงการทุกอย่างอยู่ในตัวเราไงความถนัดชินมือ อย่างที่ใช้ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่มันใบใหญ่นะแล้วเราสมัยนี้มันจับเล็กๆมันไม่ได้มันจะยกลอยไงยกลอยไปเลยอันนั้นมันต้องใช้หนักๆ
อาหารบางประเภทเช่นก๋วยเตี๋ยวคั่วใช่ไหมครับ มันไม่ได้แค่ต้องการแค่ตัวความสุกของเนื้อสัตว์อะไรในนั้นเนี่ยแต่ว่าตัวเส้นที่มันสัมผัสกับกระทะเนี่ยใช่ไหมครับเกิดเป็นผิวสัมผัสต่างๆกันเช่นเกิดความกรอบเกิดความไหม้นิดหน่อยอะไรเงี้ยมันจะทำให้เกิดรสชาติที่อร่อยมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอาหารประเภทที่เป็นอย่างก๋วยเตี๋ยวผัดแรงๆเนี่ยนะครับมันจะต้องมีกลิ่นไหม้ของอาหารมีรสสัมผัสพิเศษซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นตัววัดฝีมือของเชฟ ครับ
กว่า 700 ปีที่กระทะเหล็กจากจีนมาเมืองไทยและแพร่หลายมากขึ้นช่วงต้นกรุงศรีอยุธยาพร้อมไปกับวัฒนธรรมการทำอาหารค่ะจากที่เคยกินต้มปิ้งย่างก็ทำอาหารด้วยการผัดโดยใช้กระทะเหล็ก
กระทะโลหะเนี่ยน่าจะเข้ามาตั้งแต่อยุธยาตอนต้นนะครับเพราะว่าเราติดต่อสัมพันธ์กับจีนมาตั้งแต่ก่อนนั้นแล้วนะครับคือกระทะโลหะเนี่ยพอใช้ไปมากๆเนี่ยนะครับการกระจายความร้อนของมันหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผิดกับกระทะที่แบบบางชนิดที่เราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆเสื่อมสภาพลงใช่ไหมครับงั้นเชฟเก่าๆเนี่ยเขาจะหวงกระทะมากนะครับซึ่งในทางหนึ่งเนี่ยพอสามารถคุมไฟได้คุมความเร็วของตัวเองได้เนี่ยมันทำให้เกิดการปรุงแต่งกลิ่นของอาหารผ่านความร้อนได้ด้วย
ใช้จนพังกันไปข้างเลยนะครับ จนกว่าจะทะลุแตกทะลุหรือแตกเนี่ยเราก็จะไปซ่อม คนรุ่นเก่าๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยใช้อะไรแล้วทิ้งเหมือนคนยุคใหม่ๆเขาก็จะรู้สึกว่ายิ่งเก่า
อืม ค่ะ
ยิ่งขลัง
อืม
ยิ่งขายได้ยิ่งเป็นกระทะที่ทำเงินเขาก็จะยิ่งใช้ใบนั้นแหละครับ
อืม อืม โดยทั่วไปสิ่งของใหม่อาจดีกว่าของเก่า แต่ไม่ใช่สำหรับกระทะค่ะ ร่องรอยที่ผ่านการใช้งานบอกถึงความสำคัญที่เป็นของคู่ครัวสำหรับคนครัวมืออาชีพแล้ว นิยมใช้กระทะหนึ่งใบทำอาหารเพียงประเภทเดียว เพราะเชื่อว่าจะรักษากลิ่นให้ติดอยู่กับกระทะ แต่ละคนจึงมีกระทะเหล็กคู่ใจ แม้จะมีกระทะใหม่ๆที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำขนาดไหน ก็ไม่อาจสู้กระทะใบเก่าที่เป็นเสมือนบทบันทึกที่สูตรถึงรสมือ เป็นรูขนาดนี้ใครว่าจะต้องโละทิ้งนะคะ แต่ยิ่งเป็นรูนี่ยิ่งเก่ายิ่งขลังแล้วก็ยิ่งอร่อยค่ะ เพราะว่ากลิ่นไม่ไหม้จากกระทะนี่แหละค่ะ ยิ่งชูรสให้อาหารแต่ละจานนั้นยิ่งอร่อยมากขึ้นนะคะ กระทะหนึ่งใบไม่ใช่แค่อุปกรณ์ในการทำครัว แต่ถือเป็นเครื่องชูรสที่แม่ครัวแต่ละคนบอกว่ากระทะดี รสชาติอาหารก็ดีไปด้วยค่ะ อิ่มมนต์รสวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ